ตอนนี้คุณแม่กำลังจะแบ่งตัวที่หกออกมานะคะเนี่ย คุณแม่กำลังจะแบ่งตัวที่หกแล้วลูกเราก็ชิงกินนมกันโอ้ย จะสงสารใครเนี่ย ตายแล้วลูกมามีสงสารจังเลย อืม ไม่เคยเห็นนะเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ทั้งน่ารักทั้งน่าสงสารทั้งน่าเอ็นดูโอ้ยตายแล้วลูก รู้อย่างนี้ไปเรียนเป็นคุณหมอ ไอ้นี่ดีกว่า เภสัชกรดีกว่า <laughs> เป็นไปเป็นสัตวแพทย์ดีกว่า ตายแล้วลูก คุณแม่กำลังจะออกมาแบ่งออกมานะคะ โอเคค่ะ แต่แต่สุนัขเนี่ยสัตว์นี่เขาจะเก่งกว่าเรานะเราออกลูกคนเดียวเราก็ควรคางเกือบตายดูเขาไม่ควรคางเลยนะคะเนี่ย แต่แต่รู้ว่าเราจะรู้ว่าเขาเหนื่อยนะ เขาจะแบบแค่หายใจตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาจะหายใจแบบหายใจไวแล้วก็อยู่กับที่ไม่ได้แล้วก็จะคุ้ยเขี่ยนะคะ แต่เมื่อเช้านี้เขาก็คลอดก็ถือว่าง่ายอยู่นะ ถือว่าง่ายอยู่นี่นี่ออกมาได้ให้คุณยายดูซิผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ตัวที่ห้าดูผู้ชายหรือผู้หญิงให้มามี่ดูหน่อย ดูหน่อยค่ะคุณยายดูหน่อยค่ะว่าหนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ดูหน่อย เอ๊ะเป็นผู้ชายมีจูด้วยคิดว่านะไหนมามีดูชิ มีจูเหรอลูกเอ้ย เอ้ยจิ๋มจิ๋มจิ๋มหรือจูโอ้ยเดี๋ยวก็รู้ไม่เป็นไรสีไม่เหมือนกันโอเคค่ะดูไม่เป็น แค่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวลุ้นต่อ